อรัญญาชาแนล พาทุกคนเดินทางมาเที่ยวที่น้ำตกพลิ้วจ้าทุกคน ก่อนกลับอุบลแวะน้ำตกพลิ้ว ทางขึ้นน้ำตกพลิ้วทุกคน ตอนนี้เขามีทั้งโรงแรมแล้วก็มีคาเฟ่รัตนบุรี สวยงามมากๆ สไตล์คล้ายๆกับไม่ญี่ปุ่นก็จีน สวยจริงๆนะจ๊ะ ก่อนขึ้นไปที่น้ำตกพลิ้ว เรานั่งรถกอล์ฟนะจ๊ะ ค่าบริการ 10 บาททุกคน อันนี้อยู่ที่หน้าน้ำตกทางขึ้นลาดชันนิดนึง สามารถนั่งรถกอล์ฟก็ได้นะจ๊ะ 10 บาทไปลงที่หน้าด่าน แล้วก็ไปซื้อตั๋ว ตั๋วคนละ 40 บาทเพื่อเข้าที่อุทยานน้ำตก
ก็ดีหนุ่มๆ
แต่ว่าถ้าผู้สูงอายุทุกคน 60 ปีขึ้นไปแสดงบัตรประชาชนเข้าฟรีนะจ๊ะทุกคน วันนี้อากาศดี ฝนไม่ตก ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเหมือนฝนเพิ่งหยุดตกไปอะจ้าทุกคน เราพร้อมกับพี่ๆเพื่อนๆ ก็เลยเดินไปเที่ยวกันเลยจ้า
ชน
ดูคุณพี่ใส่เสื้อสีสันสดใสด้วย วันนี้มีหน่วยงานต่างๆ พาทีมงานมาทัศนศึกษากันด้วยนะจ๊ะ ซึ่งตรงกับวันหยุด คนก็จะมีเดินเยอะอยู่จ้า เราก็เดินไปเรื่อยๆ มุ่งหน้าไปที่ แหมทุกคนน้ำตกใสมากๆ เสียงเพราะมากๆเลยจ้า เราก็เดินไปอีกครั้ง เดินไปอากาศก็ดีดีทุกคน ถ้าใครมีโอกาสก็แวะไปเที่ยวสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติ ว้าว ทุกคนเห็นรูปปั้นกิ้งก่าไหมจ๊ะ ตัวเบ้อเร่อเลยจ้าทุกคน เราก็เดินไป เดินไป
ยัง
สาธุจ้า ลูกหลานมาเที่ยวให้โชคให้ลาภนะจ๊ะ อย่าลืมเก็บภาพตรงน้ำตกพลิ้วนะจ๊ะ ใครที่เดินไปถึงสูงสุด หลังจากนั้นเราก็เดินลงมาจ้ะ ที่จริงเขาก็มีรถกอล์ฟอีกทีนะจ๊ะ ด้านล่างจะมีทั้งศูนย์อาหารและคาเฟ่อย่าลืมแวะ